อ่า สวัสดีครับผม อ่าวันนี้ผมก็มีเคสเคสหนึ่งที่จะมานำเสนอให้ดูนะครับ เป็นคุณพ่อที่มาจาก จังหวัดมหาสารคามนะครับผม มาจากมหาสารคามมาอยู่กับเราที่นี่ สิบวันนะครับ สิบวัน เข้ารักษา สี่ครั้งนะครับอ่า น่าจะจำกันได้ที่ผมได้ลงคลิปครับมาวันแรกก็ เล่นเอาตะลึงนะครับตะลึงกันทั้งห้องเลยนะครับ อ่ามาวันแรกนี่โอ้ เดิน ใช้ walker เดินมาครับสี่ไม้สี่ขาเดินเข้ามา ลูกชายมาส่งนะครับ ลูกชายมาส่ง อ่า ลูกชายมาส่งอาการก็ หนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ มาตรวจเจอที่นี่ก็ได้โรคเกาต์กลับบ้านด้วยครับ อ่าได้โรคเกาต์กลับบ้านไปด้วยนะครับ อ่า ก็สังเกตใจอยู่นะครับว่าเวลาจับออกมาแกจะปวดนะครับมีอาการปวดมาก แล้วทีนี้จะมีไข้ขึ้นนะ คุณหมอก็เลยตรวจให้แบบละเอียด จึงได้ว่าท่านมีโรคเกาต์ด้วยนะครับอ่ามีโรคเกาต์ด้วย ก็เลยให้ยาโรคเกาต์อ่ะหายปวดเลยทีนี้ หายปวด อาการโรคเกาต์ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์นะครับแกก็ ไม่รู้นะครับมันก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะครับ ก็ไปสังเกตว่าทำไมออกมาจากห้องแล้ว มีอาการปวดแล้วก็เป็นไข้นะครับอ่าก็หาสาเหตุกัน เดี๋ยวไปดูตอนที่ท่านเข้ามาตอนแรกๆนะครับ
โอ้ มาแบบนี้จะกลับแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าแกจะเป็นยังไงต่อไป
นั่นแหละครับ เป็นวันที่เข้ามาวันแรกนะครับผม ก็จะมาในลักษณะนั้นเลย อ่ะมาวันแรกก็เขาเช็คอาการนะครับเขาเช็คอาการ เขาเช็คอาการนะครับ ก็เป็นกระดูกทับเส้นนะครับกระดูกทับเส้น อยู่ที่ หลังนะครับแต่ว่า เป็นสะสมมานานครับผมเป็นสะสมมานานอ่าแล้วก็เจ็บหัวเข่าด้วยเจ็บหัวเข่านะครับแล้วก็เจ็บปลายเท้า อ่า แล้วก็เจ็บปลายเท้านะครับอ่าเนื่องจากว่า ได้โรคเพิ่มอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่าพอตอนนี้ เขารักษาครั้งที่สอง อ่าเขารักษาครั้งที่สองนะครับ พอออกมาปั๊บ สักพักหนึ่งนะครับ ท่านก็ลุกเดิน ลุกเดินใช้ไม้นี่นะครับ ใช้ไม้เดินอยู่นะครับ อ่าผมก็นั่งผมก็นั่งสังเกตอยู่ ผมก็นั่งสังเกตอยู่ท่านก็เดิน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 ออกไปแล้วก็ปล่อยไม้แล้วก็เดินออกไปข้างนอกเลยนะครับ เดินออกไปข้างนอกเลย โดยที่ พี่ปูนี่ถ่ายคลิปไว้ข้างนอกแต่ผมนี่ถ่ายข้างหลังเดี๋ยวไปดูกันครับ
เอาพ่อ เดี๋ยว เอาอยู่ดีๆทิ้ง walker เฉยเลย
สวัสดีค่ะ โอ้เนี่ยมาฝาก
โอ้
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเอาเอาของน้ำแม่เนี่ย
สวัสดีค่ะ กำลังอัศจรรย์อยู่ดีๆทิ้ง walker เฉยเลย <laughs> พ่อ ย่างออกมาโชว์ดูพ่อ
วัดเอง เอาหลอกให้หนูเข็นซื้อๆตัวเนี่ย
เอ้ย <laughs> อะไรนะ
หลอกให้เข็นรถเมื่อกี้เนี่ย ไม่เยี่ยมผู้ใดล่ะนี่ค่ะ
ไหนเห็นกันอยู่
อันอีพ่อมาเฮ็ดประวัติ
โอ้
อ่ะ ก็เล่นเอาเป็นงงแล้วครับ งงกันทั้งห้องนะครับช่วงนั้นนะครับ ช่วงที่ท่านเดินออกไปนะครับเพราะว่า อาจเห็นข้างนอกนะครับแต่เดินข้างในนะที่ผมทำคลิปไว้นะครับดูคลิปย้อนหลังก็ได้ครับ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆงงกันทั้งห้องเลยนะครับเพราะว่าออกจากห้องนวดมาใช้ไม้สี่สี่ขา สี่ขานี่เดินออกมานะครับ อ่า ใช้ไม้สี่ขานี่เดินออกมา แล้วแกก็ปล่อยไม้นะครับ จังหวะที่ผมถ่ายข้างหลังพอดีนะครับแต่ว่าพี่ปูเนี่ย เดินไปเจอข้างหน้าก็เลยเห็นท่านเดินออกไปข้างหน้าก็เลยเห็น ท่านเดินให้ดูนะครับผม อ่า ก็เลยถ่ายไว้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับครั้งที่สอง ก็รักษามาเรื่อยๆครับ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสามสี่ครั้งนะครับ อ่าก็อาการดีขึ้นนะครับก็ ให้กลับไปพักก่อนนะครับ อ่าแล้วกลับมาสู้กันใหม่เพราะว่า ยังไม่ คุณหมอยังไม่พอใจเท่าที่ควรครับอ่างานยังไม่เต็มร้อยนะครับ อ่าเนื่องจากท่านก็อายุมากนะครับ อายุมาก ตามที่ผมได้บอกอายุมากแล้วนะครับก็จะมีอาการระบมนะครับจะไม่เหมือนหนุ่มๆนะครับจะไม่เหมือนหนุ่มๆสาวๆไม่เหมือนหนุ่มๆสาวๆเขานะครับ อ่าแล้ววันนี้ท่านก็เดินทางกลับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูกัน
พอ
บ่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 มัน มาบ่ใส่
เอาบ่หมดบ่บ่เอาแล้วติ walker น่ะนะ
บ่
ทิมเลยตินี่ทิมเข้าป่าจ้ะ
บ่กินดอกเอาไว้ถ้าผู้อยู่นี่ใช้
หมอต้องค้ำเจ้าของไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิมมันพุ่นน่ะโอ้เก่งแท้วะ พุ่นน่ะเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นย่างได้ ถ้าถ้าย่างบ่ได้นี่บ่ให้กลับได้บ้านนี่
วางซั่นแหล้วมันย้านบ่ได้กลับบ้านเนาะ
เออ บ่
ตอนแรกย่างบ่ได้เล่นบ่
บ่ได้
ตอนมาน่ะ
บ่ได้
มาจากมือแล้ว
สิบกว่าเนาะ
สิบมื้อ
สิบกว่ามือมาจากไสเนี่ย
แต่ละข้าม
สารคาม
อืม
มาพักอยู่นี่เลย
ครับ
เอาย่างโซ่แน่โซ่แน่นี่กับ
มีห้องพักให้พร้อม
จะ
อันนี้เป็นห้องพักเต็มห้องนวด
จ้ะ โอ
เคส้เคสผมนี่เท่าไหร่ก็เคสผมนี่
ย นะคะเดี๋ยวนะคะโอเค
ครั้งแรก
ดีค่ะ
เป็นยังไงครับอ่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าว่าเดินได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้แล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ ตามปกตินะครับแต่ว่าต้อง ระวังไว้ก่อนนะครับห้ามทำงานหนักนะครับช่วงนี้คุณหมอก็จะบอกนะครับพี่บูก็จะบอกรายละเอียดต่างๆอ่าแล้วก็เรื่องของการควบคุมอาหารนะครับ อ่าการควบคุมอาหารไปก่อนนะครับ ระหว่างที่รอ รอที่จะกลับมาที่นี่นะครับ มาตรวจอีกครั้งหนึ่งครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็เพิ่งกลับบ้านไปนะครับ อ่าเพิ่งกลับบ้านไป คนอยู่ก็สู้ๆต่อไปนะครับ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรานะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับก็ ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับแล้วก็ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเปิดเพจอยู่นะครับ ผมก็นั่งดูเพจไปด้วยทำคลิปไปด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ